How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
คือตัวความรู้จริงๆเนี่ยมันก็คือ ขั้นตอนระเบียบวิธีนะฮะ
ค่ะ
กระบวนการคิด กระบวนการแก้ปัญหา
อืม
กระบวนการสร้างหลักการ
ค่ะ
กระบวนการพัฒนา ไอ้ตรงนี้เรียกว่าความรู้ แต่ไม่ใช่ สิ่งที่เด็กท่องจำเนื้อหาได้
อื
และสอบได้ไอ้นั้นมันเป็นคอนเทนต์แต่ความรู้คือ
ม
ขั้นตอนระเบียบวิธี
อา
ที่ต้องติดตัวเอาไปใช้ได้เลย ไปใช้กับร่วมกับเนื้อหาอะไรก็ได้
ทุกอย่างเลย
กับสถานการณ์ใหม่ๆได้หมดไอ้นั่นน่ะเรียกว่าความรู้
ค่ะ
ที่คนไทยยังเข้าใจคำว่าไอ้ knowledge หรือความรู้ผิด นึกว่า Data คือความรู้
อืม อืม
Data มันเป็น ความรู้ของคนเขียน แต่มันเป็นข้อมูลของคนอ่านเป็น Data ของคนอ่าน
ค่ะ
เป็น Data ของคนเอามาจำ
อา
เพราะคนที่จำคนที่อ่านมันไม่เคยพิสูจน์คือไม่เคยเอาเรื่องนั้นไปทดลอง จริงๆ
ค่ะ
เอาไปวิจัยซ้ำ หรือเอาไปปฏิบัติแล้วพิสูจน์ได้ว่าคำตอบที่เขาพูดไว้มันถูกต้องหรือไม่
อ
แต่เอามาจำไว้เฉยๆมันไม่สัมพันธ์กับการเรียนรู้ของสมองมนุษย์ด้วย
ืม ค่ะ
นะฮะเพราะมันเรียนในส่วนของความจำระยะสั้น
อา
มันไปไม่ถึงไอ้ตัว cerebrum and cortex
อ
ในส่วนการเรียนืรู้สมองของมนุษย์ในส่วนความจำระยะยาว
ม ค่ะ
เรียนรู้แล้วมันเก็บไว้เลยเป็น long term เลยเนี่ยื
อ ม
จำแล้วไม่ลืม AI ของประเทศต่างๆเนี่ยเขาพัฒนาไปเร็วมาก
อืม
เพราะคนของเขาเนี่ยมีศักยภาพด้านความการคิดที่สูง แต่ของเราเนี่ย การคิดมันน้อยมาก
อืม
ซึ่งดูได้จากแค่ การวัดความรู้รวบยอดระดับชาติ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า O-NET O-NET เน้นข้อสอบการคิดวิเคราะห์
ค่ะ
ปรากฏว่าตกทั้งประเทศเพราะการคิดวิเคราะห์ไม่ได้ศักยภาพการคิดมันไปไม่ถึง
อืม ค่ะ
มันก็ไม่สามารถที่จะนำศักยภาพด้านนี้ไปใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมาพัฒนาไอ้ตัวเครื่องมือต่างๆเนี่ยที่มาช่วยในการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยให้ดีขึ้นเนี่ยที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI